ท่านเลยนะครับสำหรับผู้ที่กำลังรับชมกันอยู่ในทุกช่องทางเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Podcast ของพวกเรานะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเรียกได้เลยฮะว่าเราได้รับเกียรตินะครับจาก podcaster เบอร์ต้นๆของประเทศไทย ผมใช้คำนี้เลยละกัน เพราะว่าคนที่ทำฝั่งเกม แล้วก็ฝั่งเรื่องของสื่อใน Pop Culture เนี่ย ถ้าเกิดว่าบน YouTube ทุกคนก็จะต้องนึกถึงพี่กู้ Coolerist ของเรานั่นเอง สวัสดีครับพี่กู้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันแหละ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยแขกอีกท่านหนึ่งที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ นั่นก็คือคุณอัพจากเพจอ่านดูอย่าง สวัสดีครับ
สวัสดีครับกับสวัสดีคุณกู้ด้วยครับเป็นเกียรติมากครับ
อย่างที่บอกไปก็คือเราจะมาพูดคุยกันว่าด้วยเรื่องของ Last of Us แล้วก็การ adaptation ต่างๆ นะครับผม ถามพี่กู้ก่อนเลยดีกว่า ดูมาสามตอนแล้วตอนนี้รู้สึกอย่างไรบ้าง
ซีรีส์ The Last of Us at the End of Day คือจริงๆจะบอกว่า at the end of day ไม่ได้ เพราะว่ามันก็ยังไม่จบซีซั่นนะนะ แต่เอาแค่สามตอนเนี่ย ผมต้องบอกว่ามันดันเพดาน แม่งคือเป็น
อืม
benchmark ใหม่ของการทำ adaptation โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากโลกวิดีโอเกมแล้ว
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเราเกมเมอร์เรารู้กันดีว่าทุกครั้งที่มีการหยิบเกมไปทำหนังแม่งทำไมเราต้องมาลุ้นเยี่ยวเหนียวเสียวกันแบบเจ็ด
<laughs>
เจ็ดสิบสามสิบห้าสิบห้าสิบว่ามันจะออกลูกผีหรือลูกคนอะไรอย่างเงี้ยคือผมคิดว่าทีมงานน่ะเขา crack สูตรได้ว่าอะไรคือสิ่งที่เกมเมอร์ต้องการและอะไรที่มันนอกเหนือจากนั้นมันมีความสำคัญทั้งสองอย่างถ้าจะพูดให้ละเอียดก็คือเกมเมอร์มีความคาดหวังว่าจะได้เห็นสิ่งที่เขาคุ้นเคย
อืม อืม
ประมาณหนึ่ง
ครับ
ในขณะเดียวกันถ้าคุณ faithful จัดๆมันจะไม่เหลือเซอร์ไพรส์เลย
อา
คือถ้าคุณ ถ้าคุณรีเมคมาแบบหนึ่งต่อหนึ่งไอ้เหี้ยบทเหมือนกันพูดเหมือนกัน sequence เหมือนกันเล่าเหมือนกันเกมเมอร์ก็แบบแล้วกูจะไปดูทำไมกูก็เล่นเกม
อือ ๆ ๆ
แล้วมึงมึงทำยังไงก็ไม่ชนะด้วยใช่ป่ะเพราะว่าเมื่อมีของทำเลียนแบบขึ้นมาเมื่อคนเอาความ
อือ ๆ
nostalgia คนแม่งเอาไปเปรียบเทียบกับของต้นฉบับยังไงต้นฉบับแม่งเหนือกว่า
อืม
มันได้แต้มต่อในฐานะเป็นเจ้าภาพเป็นต้นฉบับไงทีนี้ว่าผมว่าสูตรของมันคือคุณทำได้ต้องมีจุดที่มันแตะของเดิมเหมือนของเดิมหยิบของเดิมมาใช้และต้องดันให้มันดีกว่านี้
อา
เออคือมันมันไม่ใช่แค่ว่าแบบเออทำมาแล้วมัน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 ดีขึ้นแล้วมันต้องแบบมันต้องไปอีกอ่ะอืมมันต้องไปเกินอืม
ครับ อืม
ประมาณนั้น
ครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราจะพูดกันมา มันดีขนาดนี้ได้เนี่ย เป็นเพราะว่า source material หรือเปล่า?
ผมก็ต้องบอกว่าแน่นอนใช่เพราะว่า มันมีเกมสักกี่เกมที่จะมีเนื้อเรื่องดีขนาดนี้
อืม
แล้วแล้วมัน balance ระหว่างความเป็น entertain กับ art artistic คือถ้าเกิดว่าเราจะบอกว่า
อืม
เฮ้ย หาเกมที่มันแบบเนื้อเรื่องเจ๋งๆเนี่ย มันก็ไม่ได้มีแค่ The Last of Us มันมีเกมอื่น แต่เวลาเราพูดถึงมันชื่อนี้มันจะลอยขึ้นมา แล้วถ้าเกิดว่าเราบอกว่าถ้าผมหยิบขึ้นมาอีกชื่อหนึ่ง
อืม
ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็จะเห็นด้วยและยอมรับว่า Shadow of the Colossus เป็นเกมที่เนื้อเรื่องแม่งดีมาก
อืมอืม
แต่ ด้วยความที่มัน artistic สูงเกิน อันเนี้ยมันมันคือมันจะเข้าปากคนยากหน่อย คือเราเล่นเกมทั้งเกมแม่งไม่มีบทพูดเลยวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืม อ่า
คือทีนี้ว่าพอพอพื้นฐาน The Last of Us มันมาจากเนื้อเรื่องที่มันดีแล้วอ่ะการเอามาทำ adaptation แม่งก็เลยแบบง่ายขึ้น สิ่งหนึ่งที่เกมเมอร์ต้องยอมรับนะครับ ไอเกมโปรดโปรดของเราที่เราเขาเอามาทำเป็นหนังกัน แล้วก็แป๊กเละเทะกันไปหมดเนี่ย ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งมันไม่ได้มี base พื้นฐานมาจากเนื้อเรื่องที่ดี
อืม
Resident Evil เป็นตัวอย่างที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประจำ Resident Evil เนื้อเรื่องดีตรงไหนเหรอ มันไม่ได้ดีนะ ถ้าพูดตรงๆคือตัวเกม
มันดูเป็นแบบ เอ่อ หนังเกรดบีอ่ะ
มันเกรด B อะ
เออ
เออ มันมันเกรด B เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่แต่งใหม่ ไม่แต่งเพิ่มมิติอะไรให้กับมันน่ะ มันก็จะเป็นได้อย่างนี้แหละ คนที่เอาเอามาทำ adaptation น่ะ มันมันหมกมุ่นอยู่กับ money shot เกินไป คือมันกะว่าหนังทั้งเรื่องอ่ะ กูจะขายด้วย money shot ฉากที่แบบ โอ้โห แฟนเห็นแล้วจะต้องแบบคลั่งไคล้มันมันเท่ซะเหลือเกิน แต่มันคือแค่หนึ่งเฟรมอ่ะ คือถ้าเปรียบเทียบหนัง
อืม
money shot อย่าง Avenger ภาคแรก
อืม
money shot คือช็อตที่
อืม
Avenger ทุกคนยืนอยู่กลางเมืองกล้อง pan สามร้อยหกสิบ องศา
อ่า
นั่นคือ money shot คือแบบช็อตขายไอ้เหี้ยแบบช็อตนี้แบบมึงดูแล้วมึงต้องกรี๊ดแตก แต่หนังมันพึ่งอันนั้นอย่างเดียวไม่ได้
อ่า
ถ้า Avenger ไม่มีมิติ ไม่มีการปูเรื่องมาตั้งหลายภาคก่อนที่จะมาขมวดปมเป็น Avenger หนึ่งคุณมันจะไม่ประสบความสำเร็จแบบนี้
อืม
ในขณะที่เกมอ่ะเขายังหมกมุ่นอยู่กับแค่ว่า เฮ้ยมันจะต้องมีฉากนี้เว้ย ฉากที่แฟนๆเกมรอคอย แล้วก็มันมันคือสูตรที่ใช้ไม่ได้ครับพูดตรงๆ อืม
อืม อันนี้ถามที่ทางคุณอัพแล้วกันว่า คิดว่าตัวสื่อต้นฉบับเนี่ย มันจะมีผลมากน้อยขนาดไหนกับการ adaptation มันเป็นเพราะว่ามันดีอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยของ
อ่า
Last of Us
เอ่อ Last of Us อะครับค่อนข้างมันมี lore เรื่องที่แข็งแกร่งอยู่แล้วรวมถึงว่าที่มาที่ไปของตัวละครมัน strong มากๆจนต้องบอกเลยว่าโอเคในเมื่อมัน adaptation ไม่แปลกเลยที่ขั้นต้นคือเอ่ออย่างตอนนี้ที่เราเห็นกันแล้วคือซีรีส์มันยังไม่ได้พยายามเดินทางออกจากเนื้อเรื่องเดิมของมันมากนักนอกจาก detail บางอย่าง
อืม
ดังนั้นกับผมคิดว่าตอบแรกคล้ายๆกับที่คุณกู้อธิบายไปเมื่อกี้ครับว่ามันจะมีเอ่องานต้นฉบับที่ดีอะครับมันก็นำพาสู่ adaptation ที่โอเคอยู่แล้วแล้วก็เห็นด้วยคุณกู้ที่ว่าถ้าจะ adaptation อะไรก็ต้องดูว่ามันเอามาทำแล้วมัน work ไหม
อืม
กับมีอะไรเอาออกไปถ้ามีอะไรเอาออกไปบ้างแล้วมันจะไม่เสียหายสำหรับการ adaptation
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ แล้วถ้าเราเห็นแล้วว่า Last of Us มาโห มันทำดีโคตรเลยวะ แล้วไอ้เรื่องก่อนๆหน้าเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นวะ คิดว่าอะไรคือปัจจัยที่จะทำให้ adaptation สามารถที่จะ พูดง่ายๆอะไรคือสิ่งที่จะทำให้ adaptation แม่งออกมาเป็นงานดีแบบนี้ได้
ถามว่าจะทำยังไงให้ adaptation ออกมาดีครับ ผมคิดว่าก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่า
อืม
The Last of Us แม่งดันบาร์สูง
อืม
ทะลุไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการทำให้เป็น
อืม
faithful adaptation แม่งไม่พออีกต่อไปแล้ว
เดอะ
คือคุณคุณจะเลือกอะไรมาทำอะคุณต้องสามารถต่อเติมขยาย และสร้างความเซอร์ไพรส์และประทับใจให้กับคนดูได้มากกว่าการที่เขาไปเล่นเกมเฉยๆ เพราะต้องบอกกันตามตรงว่าเกมแม่งเป็นสื่อที่
อืม
advance กว่าภาพยนตร์
อืม
ในเรื่องในเรื่องของความซับซ้อนแบบเชิงโครงสร้าง เพราะฉะนั้นหนังมันเล่าเล่าทางเดียวเนาะเกมมันมีปัจจัยอื่นรายล้อมอีกเยอะเล่าผ่าน gameplay ได้เล่าผ่าน cutscene ได้
อืม
เล่าผ่านเอกสารหรือ audio log ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเกมมันมีมิติอะไรมากมายเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะมีการจับ
อืม
adaptation อะไรใหม่ๆมาในอนาคต มันจะต้องดีกว่า ดีกว่าตอนที่มันเป็นเกม
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราจะมองอย่างนี้คือจริงๆเราจะสามารถที่จะสังเคราะห์ได้ไหมว่าหนึ่งคือคุณจะต้องมีการการ adaptation ใดๆก็ตามเนี่ยคุณจะต้องให้เกียรติไว้ซึ่งสื่อดั้งเดิม คือต้องมีหยิบยกมาใช้แต่ไม่ใช้ทั้งหมด เพราะว่าถ้าเกิดมีการใช้ทั้งหมดแล้ว เป็นการ tribute งานให้เลยประมาณเนี้ยแม่งยัดมาช็อตต่อช็อตเนี้ยสุดท้ายมันก็จะกลายไปเป็นแบบ Cowboy Bebop ที่มันดูเกินไปนิดนึง มันไม่ได้สร้างอะไรใหม่ๆให้ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณสร้างอะไรใหม่เยอะเกินไปเนี่ย
อือฮึ
แม่งเป็นท่าเหมือนท่าลุ้นหวยอ่ะอ่า
ครับ
เพราะว่าเราเองผมว่าทุกคนเนี่ย พอพูดมาแบบนี้ทุกคนก็จะต้องนึกถึงเรื่องเดียวกันเว้ยว่าของที่สร้างใหม่มา แล้วมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก เยอะจนกระทั่งแม่งจากงาน
ไม่ต้องใช้ชื่อกูก็ได้ ถ้ามึงจะใหม่ขนาดนี้
ใช่
อืม
นั่นก็คือ
ครับ
Dragon Ball Evolution ไอ้นี้น่าจะเป็นเป็นเป็นมหากาพย์ตำนานของการ
โอ้ย
adaptation ที่ fail ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกใบนี้ งานหนึ่งเลยก็ว่าได้
ผมผมอยากคิดว่านะ ผมสรุปสูตรออกมาแบบเร็วๆนะหนึ่งก็คือคุณต้องใส่ใจ
อ่า
กับกับตัวตัวงานที่คุณจะทำคุณให้คุณค่าให้ราคาของมันในผมมีตัวอย่างที่น่าสนใจมากเดี๋ยวย้อนกลับมาอีกที
ได้
หนึ่งใส่ใจสอง อ้างอิงของเดิม
อ่า
และสาม
อือฮึ
ต้องเติมของใหม่เข้าไปด้วย
อืม
อืม
อ่า คือเพราะคือมัน เพราะว่าถ้าอย่างที่ผมบอกไปว่า คนดูต้นฉบับมาเขาอยากจะเห็นอะไรบางอย่างจากต้นฉบับ ในขณะเดียวกันไอ้ของใหม่ๆเนี่ยมันจะสร้างเซอร์ไพรส์ให้เขา อันนี้ต้อง base ตรงที่ว่าของใหม่ที่มึงเติมเข้ามาต้องดีด้วย
อืม
คือเช่นมันขยายจักรวาลมากขึ้น มันทำให้เราได้รู้เบื้องหลังอะไรที่สื่อเดิม original เขาไม่ได้บอกเรา อย่างเช่นในซีรีส์
อืม
อือฮึ
นี้ก็มีมากมายเต็มไปหมดนะ The Last of Us ที่แบบบอกเรื่อง เอิ่ม ที่มาของเชื้อเชื้อรา หรือว่าบอกว่า ยี่สิบ ปีก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือผมคิดว่าอันเนี้ยมันคือ element of surprise ที่ช่วยทำให้คนรู้สึกว่า เฮ้ย คนเล่นของเก่ามาแล้วมาดูนี้ก็ยังมีอะไรให้ว้าวอ่ะ ให้แฟนๆ ขยายจักรวาล ขยาย lore และมีเซอร์ไพรส์สำหรับแฟนเก่า
อืม
ครับ
เนี่ย มันก็เลยผมคิดว่ามันมันคือเป็นนี่แหละนัยยะของมันว่าโจทย์ที่คุณจะต้อง crack ออกมามันคือประมาณเนี้ยอืม
อืม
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 อ่ะ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะทั้งพี่กู้แล้วก็คุณอาเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่กู้ด้วยที่ให้ผมได้มาพูดคุยในช่องของพี่กู้ด้วยนะครับ แล้วก็จะพูดอย่างที่พูดในทุกๆครั้ง นั่นก็คืออาเชียวหน่อย แต่ถ้าเกิดทุกท่านชอบ พวกเราก็ดีใจนะครับ และยังไงก็ตามไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ